นี่เด้อค่ะ
มัก
นี่คือสูตรปลาแดก สูตรปลาร้าดั้งเดิมเฮ็ดจากข้าว เฮ็ดจากปลาอยู่ในนานี่ค่ะ ปลาข่อนที่แม่เลาเก็บมา ปลาอยู่นี่แม่ยกขึ้นมาเบิ่งหมักจักมื้อแล้วนี่
มักจะสองคืนล่ะ
ปลาเนื้อปลาเนื้อปลาปลาน้อยนะคะปลาข่อ ปลาหมอนาแล้วก็ปลาอิหยังกระเดิด
อืม
นะคะแม่เลาหมักเกลือไว้บ่สอง
สองคืน
สองคืนนี่หมักเกลือบ่เกลืออย่างเดียวหรือใส่อย่างอื่นบ่
อืม เกลืออย่างเดียว
ไอ้ที่แม่เทไปบางหันคือหยัง
คือเขาคือห้ำเขาคั่ว
ข้าวคั่วแล้วก็ห้ำ
ให้มันหอม ให้โตมันแดง
เพื่อให้โตมันแดงให้มันสีสวยค่ะ สูตรโบราณดั้งเดิมเขาต้องใส่ข้าวคั่ว
อืม
แล้วก็ข้าวคือจั่งข้าวตอกแตกแม่นบ่อีแม่ที่เจ้าใส่
หันละคั่วข้าวเปลือกแล้วก็มาบดมาป่นให้มันหอมให้มันโตปลาแดกแดงน้ำก็แดง
เป็นข้าวตอกแตก อืม น้ำก็สิสีสวย
อืม
นี่แล้ววันนี้แม่ก็สิเอาหมักไว้จักมื้อนี่
นี่แล้วแล้วได้นี่จะลงให้เท่านั้น
บัดนี้ก็เอาคลุกเคล้าให้ส่วนผสมมันเข้ากันเข้าเนื้อแล้ว
อืม อืม
แม่ก็สิเอาลงไหเอามีเอาไหอยู่อะมามามาลงเบิ่งแม่
ให้ว่ามีมันจะกับนั่นนั่นยื้อให้แน่นั่น
เอากระปุกมาใส่ จ้ะ
นั่นโดยการนั่นอันนี้มันสิเต็มอยู่บ่เบิ่งเอามาเบิ่งกัน
อ่ะเอาลองใส่เบิ่งนี่เบิ่ง
เปิดให้ได้ติล่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยค่ะแม่เราว่าให้ใส่ไว้ในนี่ก็ได้นี่เดี๋ยวหมูมันอยู่ในนี่
เออหมูมันอยู่นี่ล่ะ
อันนี้ก็คือปลาที่มันจะนานนะคะแม่อันนี้เป็นและบ่นี่
มันเป็นแต่หมักไปคืนหนึ่ง
อันนี้หมักเลยคืนหนึ่งบ่ทันเป็น
หมักเครื่องนั่น
หมักเครื่องหมักเกลือนบ่
เออนี่นี่นี่สิเอาใส่นี่
เอาใส่น้ำหมูมันอ่ะค่ะใส่ลงไป
นี่มันเป็น
อ๋อมันก็สิเป็นเนี่ยค่ะน้ำมันยังบ่ทันได้
แบบนี้ นี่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 เน่นเลยหน้ามันเริ่มแดงแล้วนะ
นี่แหละ น้ำมันเริ่มแดงเริ่มหมักได้ที่แล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าเกลือแม่ใส่จั่งใด
แล้วก็หมักให้มันพอเท่าเดียว
เกลือบ่แม่นอัตราส่วนเกลือนั่นแหม
เฮาก็กะเอาแล้ว
กะเอาบอกบ่ได้แล้วว่า
อืมบอกบ่ได้ก็ปลาหน่อยปลาหลาย
อยู่ที่ปริมาณของปลา
อืม
ค่ะเฮ็ดเอาเองปลาร้าที่เฮ็ดแบบดั้งเดิมบัดนี้เราสิรู้จั่งใดว่ามันกินได้หรือกินบ่ได้
ปีหน้าพูนจังสิกิน
โอ้ ยเหลือเพื่ออนาคตอีหลี
เออ
ปีหน้าบ่แม่นชาติหน้าแม่นบ่แม่
ปีหน้า
ปีหน้า <laughs>
ขวบเก่าแก้วเขาแล้วกินได้นี่
อ๋ออีกหมักปลาร้าหมักหนึ่งปี
อืม อืม
ถึงจั่งสิใส่
มันบ่แม่นปลาซิวมันบ่แม่นปลาน้อืย
อ มอืมมันเป็นปลาใหญ่เลยต้องใช้เวลาอยู่
กินบ่ได้ อืม อืม
ใช้เวลาในการหมักหมความหอม
อืมนี่
เอาสิป้องกันจั่งใดบ่ให้หนอนเข้า
ก็ปิดไว้ตัว
อันนี้คันหนอนเข้ามันก็สิเสียเขาสิระวังอย่างแรงอย่างมากเลยบ่ให้หนอนเข้าบ่ให้แมงวันมาใกล้เลยเนี่ยค่ะ
นี่ นี่
แม่บอกว่าก็บ่เป็นแบบว่าบ่ให้มาใกล้กันเลยคันมันเสียคนเฮ็ดบ่เป็นมันสิกินประมาณใดแม่มันสิเน่าบ่มันสิเหม็นเน่า
เหม็น เหม็นเน่า
เครื่องบ่ถึงมันสิเหม็นเน่าถ้าคนเฮ็ดเป็นมันสิหอมเปิดออกมาโตสิแดงแม่นบ่แม่
อืม หอม เออเออคือสิเปิดให้เบิ่งนี่ล่ะ
อ๋อ
นี่
นี่ประมาณจักโล
จักแล้ว
เออ ปลาทั้งเบิดของปีนี่ปลาขอนทั้งเบิดของปีนี่
อืม
อืม
คุณน่ะอีกกระปุกหนึ่งอ่ะมันน้ำแดงน่ะนะตัวนั้นมันโดนน่ะนะ
อืมปีนี้แม่ได้สองกระปุก
อืม
แต่ว่าบ่ได้กินปีนี้
บ่ได้กิน
มักต่อไป
ปีหน้าเกี่ยวเขาคือเก่าพุ่น
เอาไว้ใส่เป็นปลาเป็นปลาแดกใส่แกงใส่ต้มแม่นบ่แม่
ใส่กินบ้านเฮานี่แหละ
อืม
จำ
เอามาจิ้มกินเอามาทอดได้ใส่ต้มใส่แกงได้ค่ะ สูตรเด็ดจากแม่ใหญ่ลีศรีสมร หน่อยคนถ้าสิเฮ็ดปลาแดกบ่เป็นคนเฮ็ดบ่เป็นมันก็สิเน่าสิเหม็นสิเป็นปลาแดกตวงสิเฮาใส่ตำบักหุ่งอะนะค่ะคือปลาแดกที่คนเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าปลาแดกคนเฮ็ดเป็นมันก็สิหอมสีสีน้ำสีแดงๆค่ะขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมบ๊ายบายค่ะ